สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมนะคะ รถตัดหญ้าแบบ Zero Turn ที่เป็นไฟฟ้านะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่ของ Ariens เลย วันนี้เรามาอยู่ที่ Factory Testing ของ Ariens นะคะ ที่ Sebring นะคะ รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัว Zero Turn แบบไฟฟ้านั้น การใช้งานมันเจ๋งแค่ไหน เดี๋ยวตามเข้ามาเลยค่ะ นี่คือรถตัดหญ้าแบบไฟฟ้านะคะ ที่แบบว่ากำลังจะออกมาของ Ariens ทุกอย่างใช้ไฟฟ้าหมด ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาให้ให้เรา test
You can change
อ๋ออันนี้คือมีการวิธีการเช็คแบตเตอรี่ก็คือกดตรงนี้ให้ดูว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันเต็มมากน้อยแค่ไหนนะคะ
swap out.
แล้วก็มีแบตเตอรี่สี่ก้อนตรงนี้ อันนี้เป็นแบบไฟฟ้านะคะ คือจะเสียงจะเงียบมากๆ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย เพราะว่าเราใช้ไฟฟ้าทั้งหมด อ่า เดี๋ยวเขาจะลองตัดให้ดูก่อน ก่อนที่เราจะได้ test เราจะเห็นได้ว่านะคะ วงเลี้ยวของ Zero Turn เนี่ยจะค่อนข้างแคบมากๆ แทบจะไม่เสียวงเลี้ยว ไม่ต้องเสียเวลาในการสาวพวงมาลัยเลยนะคะ เวลาเขาตัดเนี่ยคือสามารถที่จะถอยหลังเดินหน้าได้แบบ โดยการใช้มือดันและโยกเท่านั้นเอง เนี่ยค่ะ เสียงไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้เครื่องเครื่องเนี่ยสตาร์ทอยู่นะคะ แต่ไม่มีเสียงเครื่องยนต์เลย เดี๋ยวเราจะมาลอง test กัน So when when start
So you may you may have to pull hold this up a little bit, but uh, so we're gonna just turn the key on.
Turn the key on. This is on already? No.
It's on now. Yeah, you'll see the screen and it
Okay. Beep.
says, yep, it's active.
Mm-hmm.
Okay, so now you can put the brake down.
Put the back down.
Yep, and then it now it runs. It's active, active to drive.
Now it's active already.
It's active right now, yeah.
ก็แค่แบบว่าคือการการสตาร์ทเนี่ยก็แค่แบบเปิดสวิตช์ก็คือเปิดเลย เราจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องใดๆทั้งสิ้นอ่ะตอนนี้คือเครื่องเดินแล้วนะคะโอ้ that's great. ขับง่ายมาก แล้วก็เงียบมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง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 เลี้ยวให้ดูว่าขับตรงไป การการขับก็เหมือนการแค่โยกเหมือนกับเราดันรถในซุปเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ แล้วก็หมุนค่อนข้างเร็ว โอ้ดีมาก อันนี้นะคะมาลองเป็นระบบไฟฟ้าให้ดูนะคะ ซึ่งตอนนี้เริ่มมีความนิยมมากในอเมริกาแล้ว So if I want to turn on the blade, just do this. โอเค ตอนนี้จะเปิด เปิด เปิดการทำงานของใบตัดนะคะ แล้วเราก็ได้ยินเสียงใบตัดเลย แล้วก็ตัดได้เลย โอ้ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า น่าใช้มาก อ่า เลี้ยว หมุน เห็นไหมคะ คือเราจะไม่เสียวงเลี้ยวเลย โอ้ นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแผงวงจรของเขานะคะ เวลาเราเปิดเครื่องเนี่ย เราก็แค่ สับสวิตช์นะคะ พอสับสวิตช์เนี่ยก็เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปคือเครื่องเปิดแล้ว แล้วก็สามารถขับได้เลยนะคะ โยกโยกคันโยกขับได้เลย ในการเปิดปิดใบตัดเหมือนรถตัดหญ้าทั่วไปที่เราใช้งานอยู่นะคะ คือใช้ตัวนี้ดันขึ้นลงนะคะ เท่านั้นเอง ตอนนี้เขาจะลองเอาแบตเตอรี่สองก้อนออกก่อนนะคะ ลองออกสองลูกดู
It can still run.
ก็ยังสามารถที่จะขับได้อยู่นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามีแบตเตอรี่แค่สองก้อนนะคะ อันนี้เขาถอดออกสองก้อน มีในเครื่องสองก้อนเนี่ย สามารถขับแล้วก็ตัดได้เหมือนกันนะคะ แต่แค่ว่ามันอาจจะทำงานช้าขึ้น แล้วก็ตัดหญ้าประมาณเนี้ยโอเคอยู่ แต่ถ้าตัดหญ้าสูงๆเนี่ย กำลังของไฟอาจจะไม่พอนะคะ อาจจะต้องใช้แบตเตอรี่ให้ครบสี่ก้อน อันนี้เป็นการขับแบบใช้แบตสองก้อนนะคะ เวลาเราตัดเนี่ยเราต้องใช้ speed ให้ต่ำเป็นเป็นรูปเต่าแทนนะคะ คือเวลาตัดควรใช้ความเร็วที่ช้า ไม่ใช่ความเร็วที่เร็ว อ่ะ ตอนนี้เราเราเซตเป็นรูปเต่าแล้ว ลองเปิดใบตัดดูในการใช้แบตสองก้อน อ่ะ อันนี้ใช้แบตแค่สองก้อนนะคะ ก็ยังสามารถตัดได้อยู่ แต่ ตามมาตรฐานเขาเนี่ย ถ้าแบตมีแค่สองก้อน การตัดหญ้าสูงเนี่ยกำลังของไฟฟ้าอาจจะไม่พอนะคะ เขาก็จะแนะนำเป็นสี่ก้อน ดังนั้นเนี่ย การที่ตอนนี้เราตัดแบตสองก้อนด้วยความยาวหญ้าสูง ธรรมดาทั่วไปเหมือนสนามหญ้าเนี่ย สบายๆเลย นี่แบตแค่สองก้อนนะคะ ตัวนี้นะคะที่เราลองกันเนี่ยจะเป็น รุ่นที่มีฐานตัดกว้างถึงหกสิบนิ้วนะคะ อ่ะ ณ ตอนนี้เห็นไหมคะ เราลองมาฟังเสียงเครื่อง เสียงเครื่องเนี่ยแทบจะไม่มีเสียงเลย นะคะ อันนี้คือเครื่องเนี่ย active อยู่นะคะ คือเครื่องเปิดอยู่ อ๋อ คือแบตเตอรี่ใช้ได้นานมากๆ
Yeah, so very long time.
เพราะว่าเขาเขาขับรถเนี่ยมาประมาณแบบ test มาประมาณ สองพันหกร้อย ชั่วโมงเนี่ย แบตเตอรี่หายไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยแบตเตอรี่ใช้ได้นานมาก คือ เขาไม่อยากพูดเป็นเป็นระยะเวลาว่ากี่ปี แต่คือมันนานมากๆอ่ะ เพราะขนาดใช้มันตั้ง สองพันหกร้อย ชั่วโมงแล้วแบตเตอรี่หายไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อือฮึ
They're very, very good batteries.
อ่า Yes, I think so.
Mm-hmm.
โอเค รถตัดหญ้าคันนี้นะคะ รถตัดหญ้า Zero Turn แบบ ใช้ไฟฟ้าเนี่ย ไม่มีสายพานแล้ว เพราะคือใช้มอเตอร์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นใบตัดทั้งสามใบที่ติดอยู่ตรงนี้เนี่ย ใช้มอเตอร์สามก้อนนะคะ แล้วก็ตัวล้อก็มอเตอร์อีกคนละก้อน ดังนั้นเนี่ย คันนี้จะมีมอเตอร์ทั้งหมดห้าชิ้น